ทำไมมันเป็นวิดีโอล่ะพี่
อ้าว
มันเป็นวิดีโอแล้วครับตอนนี้กำลังลงวิดีโอยังไม่คืน <laughs> บันทึกวิดีโอ
บรรยายไปเลยเนี่ย
บันทึกวิดีโอแล้วครับตอนนี้
พรุ่งนี้เช้าเราจะไปเจอ
ดูนะครับหน้าเหลืองมาเลยครับตอนนี้โอ้โห
พรุ่งนี้เช้าเราไปเจอกี่องศา5 องศา
ครับพรุ่งนี้5 องศาคืนนี้แหละครับ5 องศาครับ โอ้โห
พรุ่งนี้5 องศาพรุ่งนี้เราจะขึ้นภูเขาไฟใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ครับพรุ่งนี้ขึ้นภูเขาไฟไม่รู้ภูเขาไฟจะต้มไข่เดือดหรือเปล่า
ตรงนี้ แค่เป็นตีนภูเขาไฟใช่ไหม ตีนภูเขาไฟ
<laughs>
BROMO
BROMO
แห่งอินโดนีเซีย
คุณนุ่ง BROMO
คุณนุ่ง BROMO ตอนนี้อากาศขณะนี้ประมาณ16
16 องศาแล้วครับตอนนี้ครับ
องศา เย็นเฉียบ
ตอนนี้
ยังทนหนาวอยู่
สั่นยากครับทำเก๊กหล่อไปอย่างนี้แหละครับ <laughs> ทำเก๊กหล่อครับดูเหมือนไม่หนาวครับ เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมเสื้อกันมานะครับ มันหยุดยังไงกดตอนคืน
โอเคครับ